การช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรณีเป็นการเยียวยาหรือว่าฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัยนะครับ ถ้าไม่มีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินเนี่ยท้องถิ่นจะต้องดำเนินการช่วยเหลืออย่างไรนะครับ ท้องถิ่นในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ ก็คือหลังจากเกิดสาธารณภัยไปแล้ว เป็นการฟื้นฟูเยียวยานะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ท้องถิ่นเสนอคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะครับ โดยการช่วยเหลือเนี่ยจะต้องไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในข้อ 7 วงเล็บ 2 เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกันนะครับ ในขณะเกิดภัยเนี่ยท้องถิ่นช่วยเหลือได้ทันทีในเรื่องของการดำรงชีพต่างๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสนอคณะกรรมการช่วยเหลือนะครับ แต่ถ้าเป็นการฟื้นฟูเป็นการเยียวยาหลังเกิดสาธารณภัยเนี่ยกรณีไม่ได้ประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน ท้องถิ่นจะช่วยเหลือจะต้องนำเข้าสู่ การพิจารณาของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเสียก่อนนะครับ